อยู่ที่นี่มันก็เป็นเวลาประมาณ 80 ปี เดิมทีก็บ้านผมก็อยู่ข้างในนี่ก็ถูกรื้อเหมือนกัน มันก็ไม่อยากไปไหนนะ
สิ่งใหม่ถ้ามัน นำมาซึ่งความเจริญมันก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันความเจริญมันนำมาซึ่งความเดือดร้อนของคนอื่นมัน ก็ต้องคิดหลายแง่มุมอะครับ
ชุมชนนางเลิ้งที่อายุนานกว่า 100 ปี ตั้งอยู่ภายในกรุงเทพมหานคร รายล้อมไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่ เช่นศาลาเฉลิมธานี ตลาดร้อยปีนางเลิ้ง รวมจำนวนประชากรกว่า 4,000 คน
มุมมองของศิลปินทั้งหมดอย่างเงี้ยมีบ้านเต้นรำมีบ้านชุดโขนชุดละครมีบ้านปักชุดโขนมีบ้านเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมหมดเลยฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแถวนี้มันเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมในเมื่อมีรถไฟฟ้ามาพี่ก็ไม่ได้ค้านจนหัวชนฝานะไล่รากเหง้าอยู่ที่อื่นแล้วต่อไปกรุงเทพมหานครจะไม่เหลืออะไรให้คนเห็นเลยมีแต่เวลารถไฟฟ้าไปไหนมีคอนโดมีบ้านมีคนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ได้รู้จักรากเหง้าของตัวเองอะไรเงี้ย
ชุมชนเจริญชัย ของแหล่งการค้ากระดาษไหว้เจ้า สินค้าที่เกี่ยวกับประเพณีและความเชื่อของชาวจีน รวมทั้งอาหารนานาชนิด เป็นย่านประวัติศาสตร์ที่มีทั้งสถาปัตยกรรมเก่าแก่ ผู้คนก็ได้รับผลกระทบจากการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเช่นกัน จึงมีการรวมกลุ่ม เพื่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกถึงปัญหา ผ่านทางสื่อมวลชน สื่อสังคมออนไลน์ และการจัดทำพิพิธภัณฑ์ชุมชน
ทำรถไฟนี่ยิ่งโอ้โหมันทางก็แคบมากอะไรมากตรงนี้มันแบบ ทุกคนก็จะเครียด
ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะกลัวถูกไล่ กลัวถูกรื้อถอนก็ เซ็งเซ็งหนีกันก็มีคนมาใหม่มาอยู่ก็มี
ชาวเจริญชัยเชื่อว่าความกดดันในการไล่รื้อจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สืบเนื่องจากนโยบายการวางผังเมืองรวม ที่เปิดโอกาสให้พื้นที่ในรัศมี 500 เมตร รอบสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สามารถก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ได้
เมืองที่เพิ่งประกาศใช้ไปนะคะเมื่อปี 56 ปีนี้ค่ะ มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ระบุไว้ว่ารัศมี 500 เมตรรอบสถานีรถไฟฟ้า ทุกสถานีสามารถสร้างอาคารขนาดใหญ่ได้ ขนาดใหญ่นี่หมายถึงว่าเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยขนาดเป็นหมื่นตารางเมตรขึ้นไปได้ และแทบจะทุกประเภท เรียกว่าทุกสถานีนะคะ แต่ที่มันน่ากลัวก็คือว่าในสถานีที่ผ่านในย่านเมืองเก่า อย่างเช่น สถานีวัดมังกรตรงที่เราคุยกันตรงนี้ แล้วก็สถานีวังบุรพา แล้วก็ยังมีสถานีหนึ่งก็คือสถานีมิวเซียมสยามใกล้ๆตรงนั้นค่ะ คือสามอันเนี้ยมันเป็นสถานีที่ผ่านในย่านเมืองเก่า ถ้าเกิดกฎหมายฉบับเนี้ย <coughs> ระบุแบบนี้ ตึกเก่าที่อยู่บริเวณรัศมี 500 เมตรรอบสถานีมันจะมีผลกระทบหมดเลย อนาคตสามารถที่จะรื้อ เพราะในเมื่อตอนนี้มันไม่มีกฎหมายอะไรที่มาควบคุมอาคารเก่าเหล่านี้ที่อายุ100 กว่าปี โดยเฉพาะตรงเส้นเจริญกรุงตรงนี้ค่ะ เป็นตลอดแนวของเส้นเจริญกรุงเนี่ยมันเป็นตึกเก่าที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 ก็จะถูกทำลายไปด้วย ถ้าเกิดเรามีกฎหมายฉบับนี้มา
นอกจากความกดดันในการไล่รื้อแล้ว ชุมชนยังต้องประสบปัญหาการคมนาคม อีกทั้งปัญหามลภาวะทางเสียง และมลภาวะทางอากาศที่ตามมา จากการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ในกรณีนี้เราคงต้องพิจารณาวัตถุประสงค์ของการเวนคืนนะครับว่า ในเมื่อเป็นวัตถุประสงค์ของการเวนคืนเพื่อสาธารณูปโภคและเพื่อสาธารณประโยชน์ ของประชาชนแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะทำได้คือ ผู้ที่ถูกเวนคืนนั้นจะต้องได้รับการชดเชยอย่างเป็นธรรม นะครับไม่ว่าจะในเรื่องการ ค่าทดแทน โดยคำนึงถึงสภาพความเป็นอยู่นะครับและราคาอีกทั้งสิ่งสำคัญคือรัฐจะต้องช่วยจัดหา ที่อยู่อาศัยทดแทน การโยกย้ายเนื่องจากการถูกเวนคืนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าค่าทดแทนครับ
ความเจริญที่กำลังเข้ามาจะทำให้เราลืมจิตวิญญาณของชุมชนเก่าแก่ กรณีที่ชุมชนนางเลิ้งและเจริญชัย อาจเหลือเพียงภาพให้คนรุ่นหลังได้จดจำเพียงตัวอักษรโลหะที่จารึกบนสถานีรถไฟฟ้า การพัฒนาของตัวเมืองซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งการล่มสลายของวิถีชีวิตชุมชนและยากที่จะกู้กลับคืนมา